สวัสดีครับนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนครับ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาสุขศึกษาครับ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้เป็นเรื่องของวัยรุ่นกับการเจริญเติบโตตามเกณฑ์มาตรฐานครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันเลยครับ ภาวะการเจริญเติบโตและปัจจัยที่มีภาวะ ของการเจริญเติบโตของวัยรุ่นครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะน้ำหนัก และส่วนสูงที่เพิ่มขึ้น เริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์นะครับหรือมี วุฒิภาวะทางเพศคือ ในวัยรุ่นชายจะมีการเคลื่อนตัวของอสุจิที่เรียกว่าผันเปียก ส่วนในวัยรุ่นหญิงนั้นจะเป็นประจำเดือนครับ สามก็คือ เริ่มมีการค้นหาตัวเอง ชอบเก็บตัวอยู่ตามลำพัง เมื่ออยู่บ้าน แต่ชอบรวมกลุ่มเมื่ออยู่กับเพื่อนนะครับ ต่อไปก็คือเริ่มมีวิจารณญาณในความคิด การตัดสินใจมากขึ้น สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดี ต่อไปก็คือยึดถือตัวเองเป็นสำคัญ มีความคิด ความเข้าใจที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น จนทำให้ในบางครั้งเป็นผลทำให้เกิดช่องว่างระหว่าง วัยกับผู้ใหญ่ขึ้นได้ครับ อันนี้คือเป็นสภาวะของการเจริญเติบโตของวัยรุ่นนะครับ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของวัยรุ่นนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยสองกลุ่ม หนึ่งเลยครับปัจจัยภายใน พันธุกรรมนะครับเป็นการถ่ายทอดลักษณะ นะครับ ต่างๆจากบรรพบุรุษไปสู่ลูกหลานมีสองลักษณะก็คือ หนึ่ง ลักษณะทางกายสัดส่วนร่างกาย กลุ่มเลือด ความผิดปกติของโรคทางกรรมพันธุ์นะครับพันธุกรรมนะครับ ใบสองก็คือลักษณะทางสติปัญญา ระดับสติปัญญานะครับ พัฒนาการทางสติปัญญาครับ ต่อไปก็คือพื้นฐานทางอารมณ์จิตใจ บุคคลที่มีพื้นฐานทางอารมณ์จิตใจที่มั่นคง จะทำให้มีพัฒนาการทางด้าน ต่างๆดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย สังคม บุคลิกภาพหรือสติปัญญานะครับ ต่อไปข้อที่สองปัจจัยภายนอก การอบรมเลี้ยงดูและสัมพันธภาพภายในครอบครัวนะครับ สภาพแวดล้อมทางสังคมนะครับ อาหารที่บริโภค การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัย การเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ สิ่งเหล่านี้ครับนี่คือปัจจัยภายนอก เกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตนะครับ ความหมาย และคำจำกัดความของน้ำหนักและส่วนสูงครับ ตามเกณฑ์มาตรฐานครับ น้ำหนักรวมที่ประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ได้แก่ไขมันกล้ามเนื้ออวัยวะต่างๆ โครงกระดูกและของเหลวในร่างกายครับ สิ่งเหล่านี้คือน้ำหนัก น้ำหนักปกติก็คือบุคคลที่มีสัมพันธ์กับอายุส่วนสูง โครงสร้างของร่างกาย ผู้ที่มีสุขภาพดีย่อมมีน้ำหนักตัวใกล้เคียงกับน้ำหนักปกติตามเกณฑ์นะครับ ส่วนคนที่มีน้ำหนักผิดปกติครับ บุคคลที่ไม่สัมพันธ์กับอายุส่วนสูงโครงสร้างของร่างกายนะครับ ที่กำหนดไว้มีผลต่อทำให้ร่างกายผิดปกติ คืออ้วนหรือผอมเกินไป และส่งผลกระทบต่อสุขภาพของบุคคลได้ครับ ส่วนสูงความยาวของร่างกายตั้งแต่ส่วนส่วนบนสุดของศีรษะ ลงมาจนถึงฝ่าเท้าส่วนสูงของร่างกาย เป็นเครื่องชี้วัดของการเจริญเติบโต และพัฒนาการทางด้านร่างกาย ส่วนสูงนั้นจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และหยุดการเจริญเติบโตเมื่ออยู่ในช่วงวัยรุ่นตอนปลายครับ นี่คือเกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตครับ ในความหมาย ต่อไปเป็นใบงานครับ ข้อที่หนึ่ง การเจริญเติบโตของวัยรุ่นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ ตอบมา ข้อที่สองครับ หากน้ำหนักผิดปกติจะมีลักษณะอย่างไรครับ ตอบมาครับ ต่อไปข้อที่สาม ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตมีอะไรบ้างครับ ตอบมาครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานดูแลสุขภาพด้วยครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ